สวัสดีครับทุกคนผมเป็นเลเบลเล่แบบนี้ได้ได้ไง
ไปไหน
เอาเกมแป๊บ นี่ผมเกิดใหม่ นะอันเนี้ยเห็นไหม เล่นเล็บจัด โอ้ย อย่าใจไม่ออก พอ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  เฮ้ย เฮ้ย ปรับ นี่ดูแล้วมาดูพี่หัด
หนูยืดเย็นหน่อย
นี่ทุกคนเดี๋ยวผมใช้ดาบอันนี้ก่อนนะนี่รู้เปล่าผมเอาดาบนี้มาจากไหน
หนูยืดเย็นหน่อย
กิจกรรมคริสต์มาส
หนูยืดเย็นหน่อย
เนี่ย รับได้เลย หึ ไม่ไหนวะ What the ไม่รู้
หนูยืดเย็นหน่อย
นี่ผมใช้ดาบอันนี้ดีกว่า
หนูยืดเย็นหน่อ
ผมใช้ดาบนี้ไหม
ย หนูยืดเย็นหน่อย
โยรุอะ เดี๋ยวผมลองใช้ให้ดูนะนี่โยรุ
หนูยืดเย็นหน่อย
เนี่ยไหม
หนูยืดเย็นหน่อย
ดูดิโคตรเบาเลย
หนูยืดเย็นหน่อย หนูยืดเย็นหน่อ
อืมอันนี้โคตรแรง
ย หนูยืดเย็นหน่อย หนูยืดเย็นเนี่ย
ไม่
เอา
ตัวโปรไฟล์
ยืดเย็นหนูเนี่ย
อืมอืม
หนูยืดเย็นหนูเนี่ย หนูยืดเย็นหน่อย
เนี่ยเมื่อไหร่จะยกอันนี้ได้
ดีเว้ยสอง
อุ้ยต้องเล่นแบบนี้หนึ่งชั่วโมงอ่ะ โอ้โหถึงจะได้ตัวนี้ฟรี
ปวดตับ ปวดตัน หนูใน อาบัวตัน ใน หนูไง
สาบานได้เลยว่าฉัน
อย่า บัว ตัน
นะโมตะจะ โอ้คุณดูดาบมันนี้สิ เนี่ยเฮ้ยเจ็ดสิบสองเลยเหรอวะ
จะไปไหน จะไปไหน
สาบาน
หนูจะไปไหน
เฮ้ยเดี๋ยวทุกคน ผมไปต่อสู้ลืมต่อสู้ไอ้โลกทะเลทรายตัวเนี้ย ลืมเลย บางทีผมลืมไป ทีเปลดาร์กเวท เนี่ยตั้งแต่ผมเริ่มอ่ะผมใช้หมัดเปล่าๆแล้วมายกไปนะ ก็มาสู้แบบนี้ เดี๋ยวสู้กับเทพแห่งมังกรด้วย มีมังกร หนึ่งคิว อืมโคตรโหดเลย นี่ได้มาใหม่ ดับมา เป็นเราเนี้ยต่อไปก่อน เริ่มใหม่ อาจจะทั่วสามดาวเลย ได้อะไรอีก ฮะ เย้ อืมโอเคได้จะครบแล้ว จงลงแม่น้ำแป๊บนึง ชงนมก่อนชงนม
ไป อยู่ ดีได้ยังไงหน่อย
ไม่เป็นไม่เป็น
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่กินหรอ มาแล้วทุกคน ให้ใครเล่นก็ มาเล่นได้ ผมเล่นแค่ปอนหนึ่ง อ่ะ อันนี้ มากัน เดี๋ยว ได้อะไรมาใหม่ ผมเทพสามตา ในคอนเนี่ยผมอยากได้แต่กิจกรรมมันหมดไปแล้ว เอามานอนกินกับแม่ไป นี่ใส่บอก ผมสู้อีกไหม โซโล่เดียว เอานั่นเก็บให้หนึ่ง เอส เอ็กซ์ เลย สาบานได้เลยว่า อืม เดี๋ยวที่ใครนิ่งมีใครนิ่งอยู่ จะไปดูโลกหนึ่ง หนูมีมันไปโลกอะไรมันยิ่งลดขึ้นวะ ทีบีดีพีดีดับดับดับเย่เย่ทีบีดีดับดับดีมดีมดีม ไม่มี มีหรอกนี่ใช่ไหม ไม่มี แต่มันขอโทษ I'm so sorry ทุกคนว่าอะไรอยู่ตรงนั้นอะอ่ะเห็นไหม นั่นนั่นนั่น นั่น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  เห็นไหมนั่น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  เดี๋ยวองค์ก็ไม่ดูเลย น่าเห็นไหมทุกคนเนี่ยอะไรอย่างนั้นอะ คืออะไรวะ ทุกคน โทรศัพท์พ่อเหรอ โทรศัพท์พ่อใช่ไหม พ่อมาชาร์จ
เมียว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 
พ่อชาร์จ
ไม่ได้ไป ไม่มี
เพราะว่าพ่อชาร์จไว้
เมียวเมียวเมียว
แกมากวนแม่ทำไมแม่ไม่ได้นอนเลยเนี่ยโอ้ย
ยองกอดยังยองกอด นอนไปรู้ สาบานได้เลยว่าฉันจะอยู่รถไฟ เจ็บดินว่าอร่อยไว้ได้ไปจากไปจากไป ถ้าใครอยากให้ผม เล่นบอกฟุต กดติดตามให้ถึง หกร้อยก็ได้โอเคไหม สัญญากันแล้วนะสัญญากันแล้วนะ ไม่ก็คอมเมนต์ก็ได้ว่าใครอยากได้ตัวละคร ในแบบ Toilet Power Defense เดี๋ยวผมส่งส่งของขวัญไปให้ เห็นไหม ส่งชื่อมาเลยใต้คอมเมนต์ นี่เจ้าของแมปปะเนี่ย ใช่เจ้าของแมปปะ ด้วย เออใช่ เอส พี โอ้โห อือหือ โอ้โหสอบปอเลย S X แล้ว S X แล้วหนึ่ง S S แป๊บนึงแป๊บนึง S X แล้วหนึ่ง S หนึ่ง หนึ่ง S X แล้วหนึ่ง S X หนึ่ง S X หนึ่ง S X อะไรนะ
ว่าหิวมามี
Were you for me? อ๋อก็ดอก อ๋อยังไม่ได้พิชิตไอตัวนี้ นี่ โอ้โหอือหือ อือ เย้ ชนะแชมป์
เมียวเมียว
แชมเปี้ยนพันแชมป์ แชมเปี้ยนเลยอ่ะ โอกาส drop อืม เป็นไง เยอะเลยอ่ะ นี่ ระดับแลบ ระดับกากเยอะจังวะ สาบานได้เลยว่าจะดับไปแล้วเธอได้กุ๊กเตือนด้วย แครอท แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมะละกอมะละกอมะละกอ อยู่กันว่ามันจะได้เท่าไหร่ นี่สอ อันนี้ลงเครื่องเขียนใช่ไหม ใช่ไหม ใช่โรงเรียนเครื่องโรงเรียนไหมเนี่ย ได้ไปแล้ววะ
มาม่า
อืมเนี่ยตอนแรกผมใช้ดาบนี้ใช่ไหมแล้วตอนได้อันนี้ปุ๊บผมก็ใช้อันนี้แล้วก็ใช้อันนี้ อีปากกาแล้วตอน อีกวันหนึ่งผมอยู่ดีก็ได้อันนี้เฉย เนี่ยผมเลยรีบใช้ อุ้ย เจ็บ ขี้เกียจว่ะ อุ้ยจะซูมแล้วอือซูมเลยชุม โอ้โหมหาภาพเลย ไอเหลี่ยม อุ้ย เจ็บ เงียบเงียบ
เมียวเมียว เมียวเมียวเมียว
แมวแมวแมวเอาปั๊บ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 ปลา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  กุ๊ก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  กุ๊ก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 
แม่ แม่ก็มาแล้ว
ถ้าหลายคนต้องคิดว่าไอ้เนี่ย เนี่ยดูนะดำไหนวะดำสีแดงนี้ใช่ไหม
แม่
ตอนนั้นนะผมคิดว่ามันโหดมากอะไหนวะ
บ่มาแล้วหนูหนูจากไหนอ่ะ
ใช่ปะ
แม่นอนอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ไหม
หนูจะเอาอะไร
หนูจากบ้านไหนอ่ะ
โทรศัพท์พ่อ
โอเคใช่ นี่
เดี๋ยวโทรศัพท์พ่อเล่นเหรอ
แม่
อืม
ไม่ใช่
อันนี้กับข้าวเดี๋ยวพ่อไปทำกับข้าวก่อน ไม่มีขนม เดี๋ยวขนมเราค่อยซื้อทีหลัง
นี่ตามนี้ในโลกโลกนี้เลยตามมา
โอเคไหม
ในโลกนี้ตาม
ในนี้ไม่มีขนม โอเคไหมอ่ะ เออโทรศัพท์ไปเล่นปะ
โอ้ ย ดาโบ
เอาเร็ว
พอที่สลบเลย
เป็นไร
อะ
เป็นไรเป็นไร
หลับ
ง่วง
ใช่
สบายเลยดิ ได้คนเดียวเลยดิ
ใช่สบายเลย ไป อะไรแล้วก็ อะไรนะ ปัชเล่ปัชเล่ เจ้านายโคตรกากอะดูเปล่าเจ้านายอะโคตรกากเลยเจ้านาย อันนี้ใส่เติมมันอะ ดูวันนี้สิ เออไหนดูดิ ไม่มีอะไรเลยโอ้โหย เดี๋ยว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  กูตามมึงไปทุกที่ ผีหลอกวิญญาณหลอน อ้า ทุกคนเดี๋ยวผมไปเล่นในนี่ก่อนไปเล่นแบบไม่เนี่ยอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียก Power Defense ไหมเอาปะ หรือว่า เบสบอลเบสบอลดีกว่าปะ หยุดคลิปแป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวไปเล่นนะเบสบอลกัน มาแล้วทุกคน มาแล้ว มันเป็นดาบมันเป็นดาบ ดาบนี้ มีดาบหนึ่งคนนึง เอ้าวนเละเลย พี่ไวน้ำใสนะ อืมไม่มี ไม่มีใครตรอ เปิดเขาไว้วิโปไปเนี่ย อุ้ย ผมใช้ skill นี้นะ skill นี่ดึงบอล ก็เป็นดาบ